มีลูกค้าถามเข้ามาว่าสายน้ำมันจากถังถึงคาร์บูเรเตอร์รถพรวนดินแตกอยากเปลี่ยนสายน้ำมันจะต้องทำยังไง วันนี้เกษตรพอดีจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนสายน้ำมันจากถังถึงคาร์บูเรเตอร์ด้วยตนเองไปรับชมได้เลยครับ วิธีถอดเปลี่ยนสายน้ำมันจากถังถึงคาร์บูเรเตอร์ใช้ประแจหรือบล็อกเบอร์สิบถอดน็อตสองตัวที่ยึดกรองอากาศไว้ออก จากนั้นค่อยๆถอดกรองอากาศออก ดึงจุกหัวเทียนออก ใช้บล็อกเบอร์สิบถอดน็อตยึดฐานรองถังน้ำมันหนึ่งตัวอยู่บริเวณใต้ถังด้านใน และอีกสองตัวอยู่บริเวณใต้ถังด้านนอก นี่คือสายน้ำมันจากถังถึงคาร์บูเรเตอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยน ใช้คีมดันสายน้ำมันเก่าออก ถอดออกในลักษณะนี้นะครับ แล้วค่อยๆยกถังน้ำมันขึ้น หาจุดที่สายน้ำมันแตกหรือรั่ว เมื่อเจอแล้วให้ยกถังน้ำมันออกมาได้เลย จากนั้นจะเห็นว่าบริเวณใต้ถังน้ำมันจะมีจุดเชื่อมต่อระหว่างสายน้ำมันอยู่ ให้ใช้คีมหรือมือบีบลวดล็อกให้คลายตัว จากนั้นดันสายน้ำมันออกได้เลย ก็จะสามารถนำสายน้ำมันใหม่มาเปลี่ยนได้เลย ให้ตรวจสอบว่าสายน้ำมันไม่ตีบตันและไม่มีรอยรั่วหรือแตก ถอดลวดล็อกจากสายเก่ามาใส่สายใหม่ ให้ใส่สายที่ใต้ถังน้ำมันก่อน โดยการเสียบสายลงไปให้สุดแล้วใช้มือหรือคีมบีบลวดมาล็อกไว้ จากนั้นใช้สายเก่ามาวัดเทียบความยาว เมื่อได้ความยาวที่ต้องการให้ใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรตัดสายให้พอดี ถอดลวดล็อกจากสายเก่ามาใส่สายใหม่ สอดสายน้ำมันเข้าไปที่จุดนี้ แล้ววางถังน้ำมันให้ตรงกับฐาน ให้สายน้ำมันโผล่ออกมาที่จุดนี้นะครับ จะมีที่ล็อกสายน้ำมันอยู่ เสียบสายน้ำมันเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ที่จุดนี้ ใช้คีมบีบลวดมาล็อกไว้ ใช้ประแจหรือบล็อกเบอร์สิบล็อกน็อตที่ฐานรองถังน้ำมันด้านในหนึ่งตัว ล็อกให้แน่นนะครับ จากนั้นล็อกน็อตที่ฐานรองถังน้ำมันด้านนอกอีกสองตัวให้แน่น ใส่ชุดกรองอากาศเข้าไปให้ตรงรูน็อตพอดี ต่อสายกรองอากาศเข้ากับเครื่องยนต์ ใช้ประแจเบอร์สิบขันน็อตล็อกอีกสองตัวให้แน่น ใส่จุกหัวเทียนให้เข้าที่ ข้อควรระวังต้องประกอบหัวเทียนให้สุด ให้ตรวจสอบอีกทีว่าประกอบหัวเทียนแน่นแล้วจริงๆ เพราะหากประกอบไม่สุดอาจเกิดความเสียหายระหว่างการใช้งานได้ จากนี้สามารถเติมน้ำมันเชื้อเพลิง เปิดวาล์วน้ำมัน สตาร์ทเครื่องเพื่อทดสอบ แล้วสามารถใช้งานได้เลยครับ วิธีเปลี่ยนสายน้ำมันจากถังถึงคาร์บูเรเตอร์ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ หากลูกค้ายังมีข้อสงสัย ก็สามารถถามเกษตรพอดีเข้ามาได้เลยทุกช่องทางนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเพื่อตอบคำถามให้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ